ก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ
โอ้ยจะหล่อไปไหนเนี่ย
นี่เสียงเหรอ ก็อยู่กับคุณมิวสิกคุณเปตองฮะกับเกม UNTURNED นะฮะใน part ที่ 4 กันแล้ว ไม่ได้เล่นนาน
อืม ไม่รู้มัวไปทำอะไร
เออฮะ
เออ
<laughs> แล้วมันจะเดินบนน้ำหาเลยวะ
เรียกว่าการเผาผลาญสารอาหาร
อ๋อเหรอครับ
เผาผลาญ
เนี่ยได้ประมาณกี่แคลวะเนี่ยเดินอ้อมๆเลย
ป้าเดี๋ยวพาไปเมือง มาขึ้นมา ขึ้นมาเลย ขึ้นมายังครับ
เงียบไปเฉยกำลังคุยกับคนในครอบครัว
อ๋อ ขึ้นหมดแล้วนะ ขึ้นหมดแล้วนะ ขอเสียงหน่อยขึ้นหมดแล้วนะ เออฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหล
ครอบครัวเยอะ
ว้าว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 
ขึ้นหมดแล้วใช่ไหม
นี่
ขึ้นมาแล้ว
โอเค
นานแล้ว
นั้นพาไปเมืองกันเลยร้านพิซซ่า
เฮ้ยกระสือ
เฮ้ยเฮ้ย
ไหน
นั่นเห็นไหมแสงอะ
เฮ้ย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 ทุยน้ำสัญญาณ
แสงอะ อ้าว
ถือ อะไร
แหมไอ้เราก็นึกว่ากระสือ
เออกระสือตามหลังเราจริงๆนี่นั่น
เหมือนมันเหมือนนะอุ้ยสยองเลยว่ะเกมนี้ไม่มีกระสือด้วย
เออกระสือลอยได้ว่ะ เออกระสือแม่งบินได้
ใครเดินวะ
โอ้โหสุดยอดตามต้นไม้เบย
ไหนละสอบ
โอ้
ดีนะ
ไปขับขี่
เจอเออ
มีแม็กกับ
มาจากไหนนะ
อ้าวอีกแล้ว
โอ้ย
รถดับเหรอหรืออะไร
โอ้กูจะตายว่าโชเฟอร์เนี่ย
อ๋อชนต้นไม้
ไม่รถคือตำบ่อย
<laughs> โอ้ยกำ
นะฮะโอ้ยจุดจุดจุดนี่โอ้ยตกใจคุณมิว มันนั่งอะไรข้างหน้าครับเนี่ย
ไปแวะเมืองก่อนนะเรา
เออเจ้าอ้าว
warp มาได้
อ๋อ
แวะเมืองกันไหม
แวะครับแวะครับ
ผมจะได้ไปเอาเสื้อด้วยอุจจาระตัวเอง
ทำไมกูขับรถชนบ่อยจังวะ
อ
โอ้แม่งอุจจาระนะ
ี
เฮ้ยซอมบี้อยู่
มีแต่ต้นไม้โอ้ ผีมาแล้วน่ะ
ไปลง เอาลงจากรถไม่ได้เอากด F เหรอเอาลงไปกด E ตั้งนาน
รถชนกู โอ้ไม่ดูคนเลยเกือบกันตายไว้ล่ะ
โอ้ล้าง
หลัง หลัง อุ้ย
เกือบตีกันเอง ไปหากระเป๋าเหอะ
เจอลูก
หากระเป๋าบอกกระเป๋าอยู่เนี่ยอยู่ในเรือมั้งไปดูกันเถอะอุ้ยตกใจนึกว่าเปตองมา เมืองนี้แหละที่ข้าใฝ่ฝันมานาน ตรงไหนวะอ้าวเฮ้ย เพื่อนกูหาย
อืมใครเขาหาย
อ๋อเข้าสโตร์เอ้า ก็ให้คุยอยู่คนเดียวเป็นบ้า
ทำไม เรารู้สึกยิ่งเล่นยิ่งเงียบวะ
เออ
อ๋อเฮ้ยเจอคาตานะอีกแล้ว
นั่นแหละใครนะว่าใครจะเอาไหมบอกงั้น
เหนื่อยใจจริง
มิวเอาไหมเอาจะเอามิวหาย
มีแล้วจ้า
มิวหายไปไหนอ๋ออยู่นี่
อะไรมิวหายอะไรอยู
เจอกระเป๋าแล้วมิวสีเหลืองกระเป๋าสีเหลือง
่นี่ เออ thank you thank you ขอหน่อยได้ไหม
อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ ส่องไฟมอบแมบมอบแมบ
ส่องไฟมอบแมบมอบแมบอยู่ไหนวะอ๋ออยู่นู่น
ไหนว่าแบบ อยู่นู่น
เงียบแป๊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 บ
กูตกใจ
เออตรงนี้มีกระเป๋า
เกือบยิง
เงียบเงียบเงียบ
ลืม
หน้า
นี่ เฮ้ยเจอนั้นด้วยไอ้ที่เปล่งแสง
เฮ้ย มีไม้กบด้วย มีไม้กบด้วย
เฮ้ยไม้กอล์ฟเหรอ
ใช่ใช่
ไม่กด
อ๋อไม้กอล์ฟ พวกเราจะจุดพลุกันแล้วออกไปดูข้างนอกเร็ว
เฮ้
เย้
ย
ปิ้ว
ฉลองวันอะไร เย้ต้อนรับปีใหม่เย้ แม่งยิ่งใหญ่มาก
ยิ่งใหญ่มาก
ดูได้แค่เนี้ย
ไอ้จิตแมว
โอ
โทษทีนะที่ฉันไม่ได้
้
ของ
เหมือนเข้า
ไปร่วมงาน
สีเหมือน
ผับ
กับเจ้าน่ะ
กระเป๋าเด็กอนุบาลเลย ดูกระเป๋า
เฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ
เพราะข้ากำลังติดงานอยู่ตอนนี้
ปูอ่ะอืมเห็นไหมฝ่าย
โอ้
support
โอ้
ปูอ่ะเอาเฮ้ยกระสุนหมดเบย
support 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 อุ้ยอุ้ยมันกัดแล้วมันกัดแล้ว
ปัดกระสุนอุ้ย อุ้ย เลือดสาดแจ๊
ไปดูของตรงนู้นดีกว่าเผื่อมีอะไร
ป่ะนี่มีเสื้ออยู่เนี่ย
เจอไหม เจอไม้บอก
ไปหาเก็บพวกยาเดี๋ยว
เฮ้ย work light work light work light
นะอะไรนะเวิร์กไหล
นี่เอามาใช้มาใช้ต้องมีที่ปั่นไฟ ใช่ปะ
ใช่ใช่ <laughs> เจอยักษ์ไหลด้วยนะ
เดี๋ยว
เจอยักษ์เฮ้ยนี่มันอะไรเฮ้ยค้อนเออทอนี่ทอ
ค้อนด้วย
หึ
ไม่ใช่ละ
ทอกระดอก
ฮะ
ทอกระดอกดอกกระทอ
ดอกกระทอ
เอาเจอสติ๊ก
อย่าผวนนะอย่าผวน
ดอกกระทอมันก็ไม่มีมันก็ไม่เสียหายอะไรนี่นะ
นะ
เจอธนู
ลองผวนดีๆมันเสียหายมาก
เฮ้ย ลูกกระสุนปืน
ดอกกระทอ
มิวมาเอา
เฮ้ยดี นี่อยู่ข้างเองเนี่ย
<laughs> เอาก็นึก
ว้าย
กูนึกว่าเปตอง
จำ
ซอมบี้
เออ โอ
<laughs> หน้าตาก็เหมือน
้อยู่กันมา
ซอมบี้
กันด้วยนะ
ตั้งนานจำกันไม่ได้
ก็หน้าตาไม่โคตรเหมือนกันน่ะ
เป็นพี่น้อง
ซอมบี้
เอาพี่น้องเราดิ ดูปากกูก่อนไหม
ซอมบี้
เออ โชว์ฟันขาว
นิ่งนิ่งนิ่ง โอ้โหใครตายเนี่ย โอ้โห
เขาเพิ่งฆ่ามันเมื่อกี้
อู้ตกใจ
เสียงอะไร
ขนมขวดฟ้ากินได้อยู่ใช่ไหม
หลับเลย
ปวดฟ้าอันไหนนี่
ป๋องฟ้ากินได้ไม่ติดเชื้อใช่ไหม
เฮ้ยมิวกูเจอหมวก
อ๋อ
มิวกูเจอหมวก
อันไหนที่มันเขียนว่า
มิวกูเจอหมวกมิวกูเจอหมวก
เขียนว่ากูรู้แล้ว มึงจะย้ำก็ได้เนี่ย เอออันไหนที่มันเขียนว่ามูตี้อะไรอย่างอะจำไม่ได้ละ แต่มันเน่า
อ๋อ
เอาหมูตี้มิ
มันเขียนว่า
มูดี้
วเลยเหรอ
มูตี้
มูดี้มูดี้
วะ เออ
แต่ว่ากินไม่ได้ใช่ปะ
MOL
กูก็จำผิดไม่ได้
ใช่
เฮ้ยเขาจะตายแล้ว
เล่นนาน
เฮ้ยเฮียแล้วยา
เอื้อ
เกิดอะไรขึ้น
อยู่นี่ มิวของกูเต็มว่ะมึงเอากระเป๋าไปหาเปตองดิ
ไอ้ยะไอ้ยะ
มึงเอากระเป๋าไปหาเปตองสลับกับกระเป๋า
ไอ้ยะ
กรรม
มึงอ่ะเดี๋ยวเขาหาทิ้งของที่ไม่จำเป็นออกก่อน
เขาอยู่ตรงที่ผีกระสือ เขาอยู่ตรงที่ผีกระสือ
นะผีกระสือ
ผีกระสือ
รู้สึกว่าเราผ่านมาแล้วเก็บคาตานะ
งั้นเดี๋ยววิ่ง
เก็บเถอะ
ใช่ดีกว่า
ไปหา
เดี๋ยวขอกินก่อน
ใครกินแล้วดังกึบกึบกึบ
อร่อยเลย
โอ้กินอ่างกว่า
อู้ของอยู่นั่นเต็มเลยไม่น่าเลยเหรอ เดี๋ยวรีบไป
<laughs> ไม่เต็มธรรมดาเลยนะ
หาวิ่งไป
เขาหน่อยนะ งั้นกูเก็บหมดเลยแล้วกัน
อีกไกลไหมนี่
เออ
เผื่อจำเป็น
เอาลงไปกด
จากผีกระสืออีกไกลไหม
E อีกแล้ว
อืม เองนี่ก็ปะ
เฮ้ยเดี๋ยว
ไปตามหาเปตอง
อาวุธ
นะ
ไม่เก็บเหรอ
ก็กินให้แล้วไง
โอ้กระเป๋ากูเต็มแล้ว
ของมันจุได้แค่เนี้ย
ใครโทรมาอีก
บอกว่าไม่ว่าง
ตั้งมันออฟไลน์จบ
ไปงั้นเราขึ้นรถกันเถอะไปรับเปตอง
บอกไม่ว่างเต็มแล้ว
เปตองมึงก็วิ่งมาด้วยล่ะ
โทษทีด้วยนะที่ตายไอ้ยาซอมบี้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวไปรับ โอ
ปิ้ง้
ซอมบี้
ไประวังระวัง
อุ้ย
โอ้ยกูอ่ะ โดนไหมโดนไหม
เต็มเต็ม
เต็มเลยใช่ไหม ใช่ ลืม
ตายบ่
ว่ามันเป็นลูกปลาย ยิงดีสาดกระจาย
มีผ้าอยู่มีผ้าพันแผลอยู่
ตายไหมยังไม่ โอ้ ยังใครแน่
ตัดไม้แป๊บ
เพราะว่าของกูเป็นสายฮิว
มา ไปเยอะ
อ้าวหลงทางทางไหนนะทีนี้
อืม
โอ้ยตกใจ
ขอทางนี้ถูกแล้ว
เองขวัญอ่อนไปละ ฟังดูแล้วเหมือนวายตัวเอง
โหขนาดเสียงโทรศัพท์ใน Five Nights at FREDDY'S เนี่ยกูยังตกใจเลย
โอ้โห อย่าพูดถึงกูเลยกูแค่เปิดคลิปมา10 วิกูก็ปิดแล้ว
<laughs> ตอนนี้ถึงตอนที่3เลยใช่ไหม
เออ
ใช่ใช่ใช่ตอนที่สี่รอพรุ่งนี้นะฮะผมว่าจะ cast ไว้พรุ่งนี้ นะฮะ
ฮะแล้วอย่าเรียกกูไปนะฮะ
<laughs>
กูเห็นตัวอย่างนะ
อยู่ไหนกันเนี่ย
ต่อให้ภาพมันจะสะดุดก็เหอะ
แต่เสียงใช่ไหมนี่เสียง
แต่เสียง
พี่เขาถึงเมืองแล้วเขาถึงเมืองแล้ว
เมืองอะไรวะ
ที่เมืองที่เราเจอกันนั่นที่อยู่กันอยู่น่ะ
อ๋อเปตองมาเอาของ เอาแล้วมิวอ่ะ
อยู่ข้างหลังกันน่ะ
เออ อ้าว
หาชุดแป๊บ
ไปเฮ้ยชุดอยู่นี่ก็ได้
ไม่ต้องหรอกไม่ต้องชุดอยู่ตรงนั้นก็มี
ได้ของมาอยู่
ลืม
ไปมิว
นี่ไงเราเจอกันแล้ว
มิวทำไมเงียบจังมิว มิวเงียบแต่แม่งเสือขยับด้วยนะ
เงียบไป
<laughs> ยังจะเงียบยังจะเงียบ
<laughs> เราสื่อสารด้วยภาษาจิต
ภาษาจิตแล้วกูจะไปรู้ไหมเนี่ยกูไม่มีภาษาจิต
โอเคใส่กระเป๋าแล้ว
อ๋อรู้แล้วภาษาจิต อย่างนี้นี่เองมิวแล้วของเปตองเยอะแยะมากมายอยู่ไหนหมดอะ
กิน เฮ้ย
หมดเนี่ยกระเป๋าจุได้แค่เนี้ย
ชุดไปไหน
นู่นอยู่นู่นอยู่นู่นอยู่
อ่ะเอาชุดเข้าไปแทนนั่นกลัวหนาว
เออเอาใส่เลยใส่เลย
<laughs>
ก็หาในนี้ก็ได้มีอยู่
<laughs> เพราะนั้นเราไปฐานทัพกันเถอะเสร็จแล้วบอกนะเดี๋ยวจะสตาร์ทรถเครื่อง รอ
ตอนนี้มีแต่กางเกงหนาวตายแล้ว
<laughs>
เสื้อไม่มี โอ้
เอ้ยกางเกงนะมีอยู่กางเกงนะมีก็พอแล้วถ้ากางเกงไม่มีมีแต่เสื้อนี่กูว่าแม่งเย็นตายอ่ะ
อันนั้นตาย
เออเดี๋ยวมัน ต้องตาย แข็งตาย
เออปงปืนเยอะไปไหนหมด
นะมันแข็งตายนะ อยู
ไฟฉาย
่ ท่าเรืออยู่ท่าเรือ
อ่ะ
เออเห็นผมไหมฮะ
โอ้เย
คืนแล้วจ้า
โอ้เยโอ้โอ้เย thank you
เห็นผมไหมฮะ
เห็นแล้ว
นี่ฮะเสื้ออยู่นี่ฮะ
อ๋ออยู่ข้างบนหัวนี่เอง
ไป
เย่มีเสื้อใส่กระเป๋าแล้ว
ถืออะไรอยู่ในมือเนี่ย
ใครจะขับรถฮะ ผมเสื้อผมขับเดี๋ยวมันอันตรายฮะ
อ้าวกูต้องขับใช่ไหม
แล้วแต่ฮะ
จัดไป
มัง เราจะ ขับไปไหนอะ
เบตองหายไปไหนอะ
ไปตองอยู่ข้างหลังอะ
อ้าวเฮ้ยว่าอยู่นี่ได้ไง
นี่อยู่ ข้างหน้า <laughs> กด F5 F1 อ่ะ
มิวสิก
ตอนนี้แม่งลืมแหม ลืมโชเฟอร์ได้ไง
<laughs> ลืมคนขับ
โชเฟอร์เขาจะเดินทาง
มานั่งข้างหน้าแป๊บ
นะ มาก็ไม่บอกกูตกใจ
มึงว่ากูไม่ตก
ไปที่ไหนดีอะ
ไปหาตั้งถิ่นฐานดิ
ตั้งถิ่นฐาน
ตั้งถิ่นฐาน
รู้สึกว่าช่วงที่กับจิวฮะจิวมันตั้งไว้แถวไหนวะแถวเนี้ยเออ
ไม่จิวมันตั้งที่ฐานทัพไม่ใช่เหรอ
นั่นแหละลองขี่มั่วๆดูไหนๆก็น้ำมันเยอะแล้ว
นั้นไปเมืองฝั่งนู้นเลย ไปเมืองฝั่งนู้นเลย
โอเค
ตั้งตรงนู้นเลย
จะเลี้ยวไปไหนนี่ไงรถเขาจอดอยู่นะ น้ำมันเพียบเลยเดี๋ยวไปขอเอาไปน้ำมันกันได้ไหม น้ำมันในรถคันนั้นเพียบเลย
โอ้โห ไปเอาไหมล่ะ
เอามันเลยมาไกลมากแล้ว
ไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้วตรงนี้เมืองอยู่นี่เมืองอยู่นี่
ไม่เป็นไรเราไปเลยไปเลย ขากลับค่อยไปเอา
เนี่ยเมืองเนี้ยลงเลยจ้า
ชนเละ
รถระเบิดซะไปตู้มตายหมู่
เอาบิ๊กเอาบิ๊กโอ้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 บิ๊ก
ทางนี้ ดูจากการขี่รถกูก็
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
<laughs> อื้อ อื้อ
โอ้เอ้ย
เอ้าชิบหายรถ เฮ้ย ซอมบี้โอ้ยโดนแดก
เอ้ยกระสุนหมด ไอ้เหี้ยซอมบี้เพียบชิบหาย
อืม เออพามาวะ
สตันเลย
<laughs> กูไม่ได้พามานะ
เหลือเลย33เนี่ยโอ้
กูแค่เป็นโชเฟอร์
ใครโดนไล่กันนะเพียบเลย
หมักมิวเลยดิ
มาล่อล่อล่อมันเดี๋ยวล่อมัน
ใส่หมวกคาร์บอยแป๊บ เท
แล้วกูยิงให้ อยู่นิ่งๆเซ
โอ้ยโดนกูคุณอาชิบหายนะ
เออ กูยิงมั่วแล้วเนี่ย
โอ้ย ห่วย ไอ้ยะ
หาของกันนะ
ยิงให้โดนดิอย่ายิงโดนโอ้
เฮ้ยเจอยาพอดีเลยเกือบ
ยอุ้ยอุ้ยสุดท้ายจัดเลยอุ้ย
ตาย ระวังดี
กระสุนแทบจะหมด
เกือบแล้วไหมล่ะ
ไปเติมน้ำมันก่อน เอ้ย
ใครบาดเจ็บเปล่า
ไม่มีไม่มีไม่มีนอกจากมึง
โอเค <laughs> กูซะ เดี๋ยวไปเติมน้ำมันให้
เพื่อซามิวถูกยิง โอ้ยตกใจใค้รสวยหมมาครับเขามาคอย
โอ มา <laughs> คาวบอยมาคอยมาจากไหนวะ
โทษโทษโทษพูดผิดโอ้โหเมืองนี้เป็นเมืองที่สะอาดมาก รู้ไหมทำไม
อืม อาจมากกว่าบ้านกู
ใช่ เมืองร้างสะอาดมากจริงๆนี่นี่เมืองร้างนี่นี่ บ้านเราน่ะเมืองไม่ร้าง
บ้า
เป็นไง ดูเอ้ยเขาเห็นไหมขนาด บ้านร้างเขายังสะอาดกว่าบ้านเราอีก
บ้าตายแล้ว เหนื่อยใจเลยอย่างเงี้ย
อย่างไรอย่างไร
ถูกไหมถูกไหม
ตอนนี้เขาเจอที่เป็นไฟสองอันอะที่เป็นเหลืองๆอะ
อ่ะถูถู
ฮะ
อะไรเหลือง
เหลืองๆอะ
เหลาเหลือง ตัวไหนหนอ
มาเอาเขาเนี่ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เอาหรอก
มาเอา
นี่อันนี้
อ๋อเวิร์กไลท์
อันนี้
เฮ้ยกระเป๋าใครนี่ เฮ้ยชุดใครนี่ เฮ้ยแล้วปืนใครนี่เงียบหมดเลยฮะท่านผู้ชมฮะ เขาเกิดอะไรขึ้นหรือสัญญาณเขาขาดหายไป เออดีจ้า
ไม่รู้สิ
เนี่ย
ดีจ้า
เรายังมา
กระเป๋าใครเอ่ยเสื้อใครเอ่ยกางเกงในใครเอ
ไหน่
ย
เอาเกมนี้มีกางเกงในด้วย
คุณ คุณเฮ้ยของสิกของสิก
อ่ะจริงเลย
แล้วปืนใครเอ่ย
ของสิกที่ตายสิกที่ตายสิก
เออ เราเคยตายที่นี่
เอาเสือกจำได้ตอนนี้
ลิชาติ
โอ
เฮ้ย้ นี่มันของที่เราสั่งสมมาตั้งนานโอ
เอากระเป๋านี่ไปใส่ดิมิวเอากระเป๋านี่ไปใส่
ของเสกหมด้เลย ของเสกหมดเลย
เออเอานี่กระเป๋านี่ไปใส่ดิ
เอากูถอดเสื้อทำไมเนี่ย
โอเคงั้นเติมน้ำมันแป๊บ
เอาเสื้ออะไรจริงดี โชว์แว็บ
เจอท่อแป๊บเออไม่ใช่ เติมท่อแป๊บ
ท่อแป๊บ
ต้องวิ่งไปวิ่งมาด้วย
ใครมีน้ำบ้างเนี่ยตอนนี้หิวทุกอย่าง
ม
เอ้ยบันได
ีน้ำนม
เอ้ยถ้ากินเบอร์รี่เข้าไปเนี่ยมันจะเป็นอะไรวะ
บางอันก็เป็นบางอันก็ไม่เป็นนะ
อ้าวชิบหายเลยเกือบแดก
มันเป็นบางอัน
เอามิวสิกหาย
โอเค มิวสิกหาย
ระเบิด
มิวอ
โอ้
รถจะ
ยู่ไหนวะ
มิวสิกอยู่นู
ระเบิด่
นถังแก๊สมันถังแก๊ส
วะ กำลังวางเพลิงรถอยู่อุ้ย
เฮ้ยอันนี้ฟิวนี่หว่าไม่ใช่มิวสิก
โอ้โห
อุ้ย อุ้ยสนุกว่ะสนุกเดี๋ยววางเพลิงรถกัน
มิว
อ้าวหนี
มึงไปทำอะไร
ดูนะ วางเพลิง
ไม่เห็นระเบิดเลย
เฮ้ยอย่าเดินด้วยอย่า
ไม่เห็นระเบิด
โอ้
โอ้
กูก็เกือบตาย
ใครตายอ่ะ โอ้
เขาตายเพราะอันใดเราเตือนนายแล้วนะ โอ้ย
skill ที่ผมสะสมมาหายหมดนะฮะท่านผู้ชม
ตายแล้ว เอ้ากูก็ตายตาม
เอ้า เฮ้ย
โอ้ย
ไปไม่ได้
เฮ้ยเฝ้าของกูด้วย
ชิบหายเลย
เฝ้าของกูด้วย
โอ้
รีสปอนใหม่อะได้
เอากูทิ้งของไปหมดเลย
เฮ้ยกูอยู่ไหนวะเนี่ย อ๋อใกล้เมืองนี่เอง
เราอาจจะเจอกันก็ได้
อ๋ออยู่ใกล้ๆเองแป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียวเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
เนี่ยทำไมกูอยู่ไกลกับเพื่อนเลย
<laughs>
พูดไกลเลย
อะไรซอมบี้ซอมบี้กูวิ่งแล้วขึ้นรถกด
โอ้โห
F โอ้โหน้ำมัน79โอ้โหพระเจ้าช่วย
เฮ้ยได้ยินเสียงรถป่ะ
ฮะรถเหรออยู่ไหนวะ
เออลดราคา
เออเออนั่นกูไปนะ
โอ้
อย่าเพิ่ง กูกำลังบวกกับซอมบี้อยู่เนี่ย
เฮ้ยตอนนี้มึงอยู่ไหนนี่มิว
อยู่ที่ที่ไม่รู้ว่ามันคือที่ไหน
เพราะอยู่ใกล้เมืองแล้วนะ อยู่มันอยู่แถวแถวซอยใช่ไหมวะ ถ้าจะไม่ผิด
มันอะไรวะเหมือนแคมป์เข้าค่ายลูกเสือ
โอ้โหจำได้เร็ว
อะไรเงี้ย
โอ้
จำได้เร็วจำได้เร็ว
ของโคตรเยอะเลย
โอ้เพิ่งลอยเพิ่งเอ้ยเพิ่งนั่นมาเพิ่งเลยมา
เออ พึ่งตอด
เออเพิ่งตอดมา แล้วมึงก็ออกจากมึงเดินมาจากเดินออกจากค่ายก่อน
<laughs>
โอ้เพื่อนหายไปเลย
เฮ้ยเฝ้าของก่อน
วิจิ วิดพื้นรอ ฮึจิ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 คุณ
พ่อขอให้อยู่ทุกๆคน
มิวอยู่ไหนมิว
เอากำลังต่อสู้อย่างเด็ดเดี่ยว เฮ้ยร้อนไหมหงน้ำเหนือ น้ำอยู่ใกล้ๆนี่เอง โอ้ย ร้อนเว้ย เฮ้ยหายร้อนละกูลงรถเดี๋ยวา กูรู้สึกร้อนกูเลยลงน้ำ หายไปทั้งคันเลย โอ้ตายแล้ว
โอเค นั่นก็พอได้แค่นี้แหละ พอแค่นี้แหละ พอละ รู้สึกพอ โอเค นั่นก็เหมือนเดิมมิวพูด
อีกแล้วเหรอ
เชิญเชิญเชิญเร็ว
ถ้าชอบให้กดไลค์ถ้าใช่กดแชร์ ถ้าไม่แคร์
พูดต่อเลย
อย่ากดซับมัน
โอเค ถ้าไม่มีอะไรก็คอมเมนต์มา
หนักใจทำไมพวกเอง
โอ๊ย
อ้าว กูตีแม่งทุกคนละโอ้ยสัส
โอเค บ๊ายบาย
เย้เป็นแชมป์
บายบายบาย
แดกของเน่า
บาย
บ๊ายบาย